สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้ก็มาเจอกันนะครับในวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 ครับวันนี้เราจะไปกันที่ศึกเกาโชเซเรียอาของอิตาลีนะครับเจนัวเจอกับอตาลันตานะครับซึ่งกำแพงเป็นทีมเยือนครับอตาลันตาเนี่ยบุกมาเหนือกว่าที่เกือบ1ชั้นครับจากผลงานณตอนนี้ครับเจนัวอยู่ในอันดับที่ 13 นะครับมีอยู่ 40 คะแนนแต้มไม่ได้ลุ้นอะไรละนะครับส่วนทางฝั่งของอตาลันตาเนี่ยพวกเขาตอนนี้อยู่ที่ 3 ครับมีอยู่ 71 แต้มดูแล้วโอกาสที่ได้ที่ 3 เนี่ยมันก็สูงปี๊ดๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยของอตาลันตาค่อนข้างจะดีนะครับหลังจากที่พวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุดนะครับวันนี้เนี่ยในเรื่องของตัวผู้เล่นเจนัวนะครับก็มีเจ็บไปประมาณ 3-4 ตัวด้วยกันนะครับก็ยังคงหวังพึ่งไปที่อเดสปีนามอนติแม้ว่าจะยิงไม่ได้มา 11 เกมติดแล้วก็ตามนะครับส่วนทางฝั่งของอตาลันตาครับก็จะมีแมตเตโอเรเตกีนะฮะเป็นตัวชูโรงเหมือนเดิมซึ่งดูแล้วนะครับโอกาสที่ทีมเยือนอตาลันตาจะบุกมาชนะผมว่ายังมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวครับเกมนี้ยังน่าเชียร์ทีมเยือนอตาลันตาครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนัง ให้ลุ้นกันอยู่นะครับ ตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก FA คัพของอังกฤษนะครับนัดชิงชนะเลิศนะครับเป็นคู่ของคริสตัลพาเลซนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คริสตัลพาเลซเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ2เสมอ3นะครับเกมล่าสุดของคริสตัลพาเลซนะครับเป็นเกมที่บุกไปชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์2-0นะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอง5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ4และก็เสมอ1เกมล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นเกมที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน0-0นะครับเกมคู่นี้นะครับผมยังดูว่าทั้งคู่นะครับผลงานช่วงหลังค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะคริสตัลพาเลซนะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เอง ก็ต้องการคว้าแชมป์นะครับเพราะเป็นเกียรติยศเดี่ยวนะครับที่เหลืออยู่ในซีซั่นนี้นะครับผมยังดูว่าด้วยตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้ยังน่าจะเบียดคว้าชัยไปได้คู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมองเซียนทุกท่านครับ ตัวที่เริ่มมาวันนี้ไปกันที่ศึกฟุตบอลโปรตุเกสนะครับ เกมคู่ระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านพบกับทางวิตอเรียกิมาไลส์ครับ คู่นี้ลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ ก็จะเป็นเกมแข่งขันนัดสุดท้ายของฤดูกาลซึ่งทางลิสบอนเจ้าถิ่นลุ้นแชมป์อยู่นะครับ มี 79 คะแนนเท่ากับทางเบนฟีก้าครับ แต่ว่าผลต่างประตูได้เสีย ดีกว่าอยู่ 3 ลูกนะครับขณะที่กิมาไลส์ครับอยู่ในโซนครึ่งบนของตารางลุ้นพื้นที่บอลยุโรปนะครับ54 คะแนนจาก 33 นัด 5 เกมที่ผ่านมาลิสบอนชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 นะครับส่วนทางกิมาไลส์ชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับเจอกันในซีซั่นนี้บ้านกิมาไลส์จบด้วยงานเสมอกัน 4-4 นะครับส่วนซีซั่นที่แล้วที่สนามแห่งนี้ลิสบอนก็ชนะ 3-0 นะครับกับโจทย์ที่วันนี้ให้ทางลิสบอนเนี่ย ต้องมี 2 ประตูนะครับดูแล้วก็ยังมองว่าน่าเชียร์นะครับถ้าชนะได้โอกาสเป็นแชมป์สูงเลยนะครับวันนี้ตัวหลักก็ถือว่าครบด้วยนะครับนำทัพโดยเยเคเรสซึ่งก็ลุ้นดาวซัลโวยุโรปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่าพลาดนะครับในถิ่นโอกาสชนะขาดสูงครับคู่นี้เลือกไปที่ Sporting Lisbon ครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันเสาร์ฟุตบอลที่หยิบมาฝากกันเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับสตาร์สบรูกเปิดบ้านเจอกับเลออาฟสตาร์สบรูกก่อนเตะรั้งที่ 6 ครับ 33 นัด 57 แต้มลุ้นพื้นที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกครับขณะที่เลออาฟอันดับ 16 ครับ 33 นัด 31 คะแนนลุ้นรอดตกชั้น ฟอร์มการเล่นของสตาร์สบรูก5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 รวมๆถือว่าใช้ได้ครับส่วนเลออาฟ5 เกมหลังแพ้ 3 เสมอ 1 ชนะ 1 ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่วันนี้ก็เฮือกสุดท้ายแล้วนะครับผมในแง่ของแรงกระตุ้นก็เห็นได้ชัดเลยว่ามีกันทั้งคู่นะฮะสตาร์สบุกแกร่งกับการเล่นในถิ่นมาตลอดเลยครับช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วง 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะถึง 4 นะครับอีกนัดหนึ่งเป็นการเสมอ 10 นัดหลังเฝ้าบ้านแพ้แค่เกมเดียวครับส่วนทางฝั่งเลออาฟเนี่ยการเล่นเกมเยือนก็ต้องบอกเลยว่าลุ่มๆดอนๆมีออกได้ทุกหน้านะครับผมแต่ด้วยสถานการณ์เนี้ยต้องบอกเลยว่าลำบากครับเพราะว่าเลออาฟเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องชนะอย่างเดียวนะฮะคือเขาต้องหวังให้น้องพลาดด้วยซึ่งดูแล้วมันลุ้นไหลต่อกันไปหน่อยเชื่อว่าในท้ายสุดนะครับจะเป็นเจ้าถิ่นที่มีสมาธิดีกว่าเงื่อนไขง่ายกว่าศักยภาพดีกว่าทุกอย่างเหนือกว่าหมดเลยครับฉะนั้นน่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่เก็บชัยชนะไปได้นะครับขอมองไปที่สตาร์สบรูกว่าจะทำได้ดีครับมองสตาร์สบรูกนะฮะและนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับมีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ